สวัสดีค่ะพ่อไม้ค่
ครับสวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับพ่อไมค์ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน Channel ครับ
มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไม้ค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน 2567 เนาะค่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อฝันแล้วว่าสันฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะเว้าสู่ฟังในคุณพ่อฝันจังใดนอ
ฝันว่าไอ้หมู่ชวนขึ้นไปที่แรกว่าสิไปตัดไม้ไผ่ทั้งภู บัดนี้ไปฮอดไอ้ฮอดสันภูแล้วบัดก็ไปพ้อแล่นใหญ่บัดนี้ แล่นใหญ่มันแล่นลงมาแล่นออกจากกกไม้นะ
ค่ะ
แล่นลงมาบัด คนหลายๆจะได้แล่นมาหมูบอยู่ต่อหน้าพ่อบาดนี้แล่นตัวนั้นเขาไล่มันมานะ
อืม ค่ะ
แล่นมามาหมูบนอนอยู่จังซี่ล่ะอยู่ใกล้พ่อจังซี่ล่ะนอนก็เลียบดินแป๊บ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 อยู่หมู่ว่าเอาค้อนหินทุบแม่เอาค้อนทุบแม่ว่าขามันแม่เพิ่นว่ามันสิแล่นหนีได้เพิ่นว่าบ่ทุบดอกเสียมืออุ้มเบ้านี่แหละว่า
อืม
มันสิกัดเจ้าได้เพิ่นว่า
โอ้
มันบ่กัดดอกก็มือสองข้างอะโซ่มอุ้มเอา
อืม
มาพาดใส่บ่าบัด
อุ้มมันก็ได้หน่อยครับ
มันก็เอาหัวมันโมะกับไหล่จังซี่มันก็เลียบลิ้นแลบแลบแลบมันก็บ่ดิ้นบ่หยังเด้
อืม
อยู่คือจังเลี้ยงมาแต่น้อยนี่ล่ะมันคุ้นเนี่ยมันก็บ่เฮ็ดหยังเฮาเฮาก็บ่เฮ็ดหยังมันอุ้มพาดบ่าไป
ค่ะ
เฮาสิเอาไปเลี้ยงโตจะมาเฮ็ดของเฮาเด้อเฮาสิเอาไปเลี้ยงว่า
ค่ะ
ก็แบกย่างลงภูลงมาบาดหมู่เขาก็ตัดไม้อีเทิง แบกมาก็มานั่งถ้าเขาอยู่รถก็เอาลงจากบ่าแต่ของเขาวางไว้ มันก็บ่หนีไปไส มันก็นอนอยู่หั่นก็มือลูบหลังมันเล่นอยู่
อืม ค่ะ
แล่นใหญ่ตัวนั้นน่ะแต่ว่าใหญ่จะได้ล่ะพี่ แล่นตัวนั้นน่ะบักใหญ่
อืม
จับสิขึ้นบ่าต้นสิขึ้นบ่ได้ เปเรียบเทียบอยู่ท้องมันอ้วนใหญ่แฮง
อืม
หางกกหางน่ะทอแขนโป่งนี่ก็ว่า
ค่ะ บัดนี้จั่งใดต่อ
ถ้าโมโดเตือโมลงมาเอ้า คือบ่ขาบ่ไหวขาเพราะหมดโมก็ตัดไม้แล้วลงมา
ค่ะ
บ่ขาดเฮาสิเอาไปเลี้ยงอยู่งานเฮาว่าทางนี้ว่านะครับ
อืม
หมู่เขาหม้อเทือนหมู่เขาขัวเอาอีกได้แล่นตัวนั้นน่ะ
ครูเอาแล่น
ขัวเอาแล่นเขาสิเอาไปกิน
โอ
อืม
แต่ว่าพ่อ้บ่ให้
พ่อก็เอาไว้เลย
เอาไว้เลย หมู่คนว่าบ่เฮ็ดกงบ่อยู่ดอกเพิ่นว่าก็บ่ได้เฮ็ดกงแล้วก็ปล่อยเล่นก็แล่นเล่นอยู่มันก็บ่หนีไปไส
อืม เอามาเรือนอยู่บ่คะเอามาเรือนนำ
เอามาเฮือน หากบ่แม่นเฮือนหลังนี้
โอ
เพิ่น้ว่าหามันบ่แม่นเฮือนหลังนี้เอามานั่น
บ่แม่นเรือนหลังนี้ แต่ว่าหั้นจักเรือนไส
บ่ แต่เฮือนอยู่ไสว่าซั่นซะ
โอ้
เฮือนนั่นก็เพิ่นก็หลังบ่ใหญ่ดอกเป็นกระต๊อบเนาะ
ค่ะ
ก็มุงหญ้าเฮือนตัวที่อยู่นั่น มุงหญ้าแอ้ม แบบโบราณเพิ่นแอ้มนะแอ้มลำแพนอิหยังจังซี่นะ
ค่ะ
มันเป็นจังซั่นแต่กี้นั่น
อืม
<coughs> บันได3ขั้นขึ้นเฮือนนั่นน่ะ เอาไว้หน้าเฮือนมันก็แล่นเล่นในตารางแล่นเล่นอยู่ข้างหัวบันไดมันบ่ไปไส
อืม
บาดก็พอดีหลานก็มาหูมาส่วนหูเมื่อก่อนบาดนี้
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าได้อุ้มแล่น
<coughs> อืม
ถ้าแม่นให้ตีเป็นตัวเลขมันคุณพ่อสิให้ตัวใดมาเนาะ
มันแล่นมันก็ตีเป็น4แหละเนาะแล่นเนาะ
ตีเป็น4
อุ้มนี่มันเป็นจั่งใดอุ้มก็จั่งว่าอุ้ม
อุ้มเป็นห้าบอกสาวหนิง
เป็นหางเป็น
จับอุ้ม
อุ้มก็สิเป็นหาคือว่าหั้นแหล้วเพราะว่ามือเราอุ้มเนาะ
อืม อุ้มห้าอุ้มหกสิแหล้วเนาะ
ครับ
จ้า
คิดว่าสิแม่นนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
อืม
บัดนี้พ่อก็ไปจุดธูปอยู่โพนปลวกนี่
อืม
จุดได้สองมื้อแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะได้คุณพ่อ
876
876
อืม
876
อืม
อันนี้เป็นเลขถูกคุณพ่อแม่นบ่ครับ
อันนี้เป็นเลขธูปจุดอยู่โพนปลวก
ครับ
อื
ตัวนี้นี่
ม
คุณพ่อไปขอเลขวันซะ
จุดมาได้สองมื้อนี่ล่ะมื้อที่สาม
ไปขอบ่หรือว่าจั่งใด
ไปขอเพิ่น
อืม
อืม
ก็ให้มันมาซอยลูกซอยหลานแหน่เด้อว่าซั่นดอก
ครับ
คันศักดิ์สิทธิ์อีหลีคันมีเจ้าที่เจ้าทางมาอยู่นี่อีหลีก็ได้
ค่ะ
ขอนะ
อืม
อืม
มาโปรดมาผายให้ลูกให้หลานแหน่ให้ลูกช้างลูกม้าแหน่พอได้เงยหัว ได้แหน่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
ครับ
ก็แต่งขันห้าไปนั่นล่ะ
อืม
เฮ็ดอยู่ผู้เดียว
ก็ได้ตัวเลขพร้อมแล้วก็มาฝันพร้อม
แม่น
ว่าได้แล่นมา
นั่นล่ะ
ได้อุ้มเอา
หลังจากไปขอแล้วได้
หลังจากมาขอแล้วมื้อที่สามมาฝันบัดนี้
ฝันว่าได้อุ้มแล่นว่า
อืม
มาได้อุ้มแล่นหนึ่ง
มันเลขเข้าแล้วว่าคุณพ่อ
จั่งว่าจั่งซี้ล่ะ
บ่แน่เลขอาจสิเข้าเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นไปขอ
ว่าแล้วก็คนหัวสิลุกเลย
คุณพ่อพาไปเบิ่งได้บ่คะหม้องที่คุณพ่อจุด
เออ นี่คือโพนปลวกตัวนี้นี่
โอ้อยู่หลังต้นปลวก
ค่ะ
เออ
โอ้
พาไปเบิ่งหน่อยค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ไปอยู่ว่าสาวนี่
ค่ะไปค่ะไปคุณพ่อไป
ไป
ไปครับ
พาไปเบิ่งโพน
พาไปเบิ่งหน่อยค่ะ
ตามคุณพ่อไปเบิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นจุดอยู่ไส
ปลวกตัวนี้
ค่ะ
ครับไปเดี๋ยวแอด พาไปเบิ่งครับ
คุณพ่อสิพาไปเบิ่ง
นี่ละมื้อที่สาม
เลขเนาะค่ะที่คุณพ่อเพิ่นจุดขอ อยู่โพนปวกข้างเฮือนเพิ่นว่าค่ะ แล้วคุณพ่อเพิ่นก็มาฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจุดได้3 มื้อเพิ่นว่า3 คืนคืนที่3นี่มาฝันเพิ่นว่าค่ะ
มื้อที่สามมาฝัน
คืนที่3คุณพ่อมาฝันเกี่ยวว่าได้อุ้มแล่นลงมาจากภูเนาะค่ะคนอื่นบอกหมู่ไปนำกันบอกให้ขาแล่นแต่คุณพ่อเพิ่นบ่ขาเพิ่นว่าเพิ่นอุ้มมาเลี้ยงค่ะอุ้มเอาผัดไล่ผัดบามาเลยเพิ่นว่า
นี่ละ นี่ละโพนปลวกตัวนี้นั่น
นี่ค่ะโพ่นปวกค่ะท่านผู้ชมนี่โพ่นปวกใหญ่อยู่ข้างเฮือนเพิ่น
ตั้งแต่มาอยู่ใหม่มันก็บ่ทันใหญ่แฮงเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อย
เลขธูปเหรอคะคุณพ่อ
เรียกทั่วมันหูไปเบิดแล้ว
เลขธูปคูเบิดแล้วคุณพ่อเพิ่นว่าค่ะ
เออ เพราะว่ามันได้สามมื้อสามมื้อนี่เด้ก่อมันนี่
ค่ะ
นี่ล่ะลองทายเบิ่ง
นี่ค่ะท่านผู้ชมจักใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาค่ะ
ครับ FC คุณพ่อเพิ่น มาจุดธูปแต่งขันหามาขอ
ค่ะ
สู่ขอลาภนะครับมาขออยู่ก้นปลวกนะครับผม
โพ่นปวกใหญ่ค่ะใหญ่แห้งค่ะท่านผู้ชม
ก้นปลวกนี่ อยู่ข้างบ้านคุณพ่อครับผม
อยู่มาโดนแล้วแม่นบ่คุณพ่อ
ตะกี้ พ่นน้อยๆบ่คุณพ่อ
อยู่บ่โดนแล้วปลวกตัวนี้นี่แต่พอ
โพ่นนี่
ตะกี้
มาพอก็เห็นเลยแต่ว่ามันบ่ทันใหญ่ปานนี้แต่กี
ค่ะ
ตะกี้บ่ใหญ่ปานนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
้น้อยๆจังซี่นี่
ครับ
มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุก
ก้นปลวก
โอ
ปีเนาะ
นี่อยู่ข้างบ้านคุณพ่ออยู่ใต้ต้นมะพร้าว
้ ค่ะ
ใหญ่ต้นครับ FC
อืม
แต่ว่างวดหน้าจะไปจุด
ครับ
อืม
ก้อนหินใหญ่
นี่ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็มาจุดธูปแล้วเพิ่นก็ไล่ตัวเลขไปเป็นแนวทางให้กับ FC นะครับเนาะหลังจากจุดธูปแล้ว จักมือคุณพ่อมาฝัน
คืนที่สาม
อืม
คืนที่สามเนาะครับเนาะมาฝันว่าได้อุ้มแล่น
ท่านผู้ชมเห็นคือแอดเห็นบ่ค่ะ
แล้วคุณพ่ออุ้มแล่น
ท่านผู้ชมเห็นคือแอดเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม เห็นคือแอดเห็นบ่ค่ะตรงกลางนี่ค่ะ เห็นคือกันบ่ค่ะ
สาวนี้เห็นหยังผู้บัด
ท่านผู้ชมเห็นคือแอดเห็นบ่ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นหยังค่ะนี่ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะค่ะ อันนี้อยู่โพ่นปวกเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะ เห็นคือกันบ่คะ เห็นคือกันบ่คะ แอดเห็นนะคะ แอดเห็นค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นโพ่นปวกเนาะค่ะ โพ่นปวกใหญ่ค่ะ
แต่ว่ามันเพิ่นแจ้งดีเนาะ มันเพิ่นแจ้งดีเด้อ
นี่ค่ะ
ขนาดแดดๆได้เนาะ
ยังเห็นคือเก่าบ่ นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่เห็นคือแอดเห็นบ่แอดเห็นเป็นรูปหน้าคนเนาะค่ะ หน้าคนใส่แว่นตาค่ะ
มันจุดนี่แล้วเขาไปในเฮือนบัดนี้
เบิ่งตรงกลางนี่ค่ะท่านผู้ชมเป็นคือหน้าคนใส่แว่นตาปากแดงเนาะค่ะ
คนกิ้งก่อนลุกขึ้นป้องขึ้นเบิดเด้
ปากออกสีดำๆแว่นตาสีดำค่ะ
จนแม่เพิ่นบอกว่าไปเอาพระมาแขวนไปเจ้าเพิ่นว่า
ท่านผู้ชมเห็นคือแอดบ่ค่ะ
ลุกทั้งแขนทั้งหัวได้อันนี้
เห็นคือกันบ่ค่ะ
หลังจากขอแล้ว
เออเขาไปในเฮือนนั่น
นี่ค่ะ
ห่วยเฮ้ยว่าข่อยคือคนขุกกิ้งข่อยก็ลุกคักลุกแน่แต่ว่า
อยู่ตีนจอมปลวกเนาะค่ะ
แต่นี่ก็ยังลุกอยู่เนี่ยบ่ได้
นี่ค่ะ
<laughs>
เป็นจอมปลวกใหญ่ค่ะ
ดูนะที่เราขึ้นไปปรุงสูงเลย
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นกับผ้ามาเบิงเนาะคุณพ่อเนาะ
นี่ล่ะพามาเบิ่งตัวโพนปวกนี่ว่าที่ว่ามาจุดธูปจุดหยัง
ค่ะ
ครับ
ขอเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
คุณพ่อจุดอยู่ท่อนปวก
จุดอยู่ตีนปวกอยู่ตีนปวกกันล่ะอยู่หั่นน่ะ
จุดนี่บ่ครับ ครับ
อืม จุดอยู่ตีนปวกเลย
หลังจาก
แต่ว่า ธูปที่คุณพ่อจุดมัน3 มื้อเลยมันคูทิมเบิดเดี๋ยวเนาะ
มันถูแล้ว
ถูถึงเบิดแล้ว
เพิ่นว่าค่ะ คูทิมเบิดแล้วค่ะ
พ่นปวกพ่นนี่อยู่ข้างบ้านคุณพ่อเลยเนาะครับเนาะแต่ว่าเจ้าคุณพ่อเพิ่นบ่ได้ทุบบ่ได้อันนี้เนาะครับคุณพ่อเนาะ
ค่ะนี่เป็นบ้านของคุณพ่อค่ะ
บ่ได้ทุบบ่ได้หยัง
อืม
หลังจากจุดธูปแล้ว2-3มื้อคุณพ่อก็มาฝันว่าได้อุ้มแล่น แม่นบ่คุณพ่อ
อุ้มแล่นตัวบักใหญ่เลยแล้วก็อุ้มออกจากภูนี่ล่ะ
ครับ
อืมอุ้มลงมาจากภู
ครับ
อุ้มลงมาจากภู
เนาะค่ะ เอามาไว้บ้านแต่ว่าหัน
เอาไว้บ้านน่ะ
บ่แม่นบ้านเจ้าของ
มันบ่แม่นบ้านหลังเจ้าของอยู่
ค่ะ
มันเป็นแบบคือมุงหญ้าแอบลำแพนแบบโบราณเพิ่นนะ
ครับ
ค่ะ
อุ้มเพิ่นอันลงมาได้ทั้งผู้หมู่ก็ขอหมู่ก็สิเอาไปหากินนั่นแหละแต่ว่าบ่ให้ดอกจะเอาไปเลี้ยงว่า
ค่ะ
ก็เอาผู้เดียวอีหล่ะไอ้ แล่นตัวนั้น
ค่ะ
ก็มาปล่อยไว้หน้าเรือนมันก็บ่แล่นหนีไปไสหมู่เพิ่นว่าคือบ่เฮ็ดคอกบ่เฮ็ดดอกว่าซั่นดอก
ครับ
ค่ะ
มันก็แล่นเล่นอยู่หน้าเรือน
ครับ
ค่ะขอบ้านเลขที่นำแน่คุณพ่อ
ในตารางเรือนนั่นล่ะ บ้านเลขที่ก็ 159
กันไว้กันไว้เนาะครับเนาะ
159เนาะค่ะ
บ้านเลขที่ 159อายุพ่อก็57
กันไว้
ค่ะ อายุพอ 57ปีค่ะ
57 ปี ครับ
บัดเลขธูปนี่เพิ่นก็ให้มา876
อัน
876
876 เลขถูก
เลขธูป
เป็นเลขธูปเนาะค่ะ
เนาะครับเนาะ 876 ครับ
แม่น
ค่ะ
876ครับ
ส่วนเลขที่จากฝันคุณพ่อสิตีให้ตัวใดนอ
เลขไอ้ตัวฝันต้นก็มันก็45นี่ล่ะ
คุณพ่อให้ 45
45
ครับ
เนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันไอ้แล่นเนาะแล่นมันก็สี่ขาเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดอุ้มก็ตีเป็นห้านี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่ามืออุ่มเนาะ
<coughs> มืออุ้ม
ค่ะ
45 45กับอายุคุณพ่อเนาะครับเนาะ
ค่ะ กับโบเน่เนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นจุดได้เนาะค่ะ
นี่ล่ะ
อาจสิมาฝันเกี่ยวก็คือย้ำเนาะค่ะว่าได้แล้วเนาะค่ะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้แล่นมาจากภูเนาะค่ะ อุ่มลงมาค่ะ
ครับ
เอาผู้เดียวเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไม้ค่ะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยค่ะ เพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภเลี้ยงวันใหญ่กับคุณพ่อเบิร์ดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน 2567 นี่ค่ะ บาทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีครับ
คุณพ่อล่ะคะมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีเท่านั้นล่ะครับ
ค่ะสิเว้าหยังกับ FC หรือว่าท่านผู้ชมบ่คะ
ก็คือไอ้ เลขหลานของผมมันก็ว่า45ล่ะหลานน้อยๆนี่มันก็ว่า45 45มันก็ว่านั่นนะ
ครับ
ร้านหน่อยบอก45
แม่นมันก็บอกแต่ก่อนจุดธูปพู้นล่ะบักอันนี้บักน้อยๆนี่
ครับ
ค่ะ
อายุ5ขวบนี่ล่ะหมอน้อยๆเข้าโรงเรียนอนุบาล 2
ครับ ครับ
บอก 45 45
เพิ่น แล่นไปหาตาตานั่งเล่นอยู่ห่มบักม่วง พอ
อืม
45 45ห้วยเรียกว่า45เพิ่นว่านะ
โอ้
แต่ว่ามันสิมันคือมาเกี่ยวของกับอันที่ว่าเราอุ้มแล่นจังว่ามาคิดไปซั่นนะ
อืมครับ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญคือเลขที่จุดธูป
แม่น
ได้แล้ว อีก2-3มื้อมาฝันว่าได้อุ้มแล่นนี่แหละครับเนาะ
มาฝันว่าได้อุ้มแล่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมเนาะครับเนาะเลขจุดธูปของคุณพ่อเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดลงให้นะไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะบ่แน่ครับผมอาจจะได้รางวัลใหญ่ครับ
ค่ะ
พ่อไม้ของเฮาก็ได้ครับผมคลิปนี้
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อไม้หลายๆค่ะ ที่พ่อไม้เพิ่นบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภกับพ่อไม้เบิดสุขูสุคนค่ะ ขอบคุณพ่อไม้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
คุณ
ผม
ครับขอบคุณพ่อไม้ครับขอบคุณครับ
พ่อค่ะ มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไม้ค่ะ พ่อไม้นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ไปตัดไม้เทิงภูเนาะค่ะกำลังสิขึ้นไปภูเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นไปหอดตีนภูเพิ่นว่า แล้วจังไดจังไปเห็นเล่นเพิ่นว่า มานั่งอยู่ต่อหน้าเพิ่นเนาะค่ะ มาแล้วมานั่งเมบใส่หน้าเพิ่นหมู่ก็เลยบอกว่า ให้ขาเนาะค่ะ ให้ขาแล้วเอาเนื้อไปแบ่งกัน เพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าพ่อไม้นี่บ่ขาเพิ่นว่าพ่อไม้ก็เลยอุ้มเนาะค่ะ อุ้มเอาแล่นตัวนั้นกลับลงมาเพิ่นว่าค่ะ กลับลงมาทั้งลุ่มทั้งใต้เนาะค่ะ แต่ว่า บ่แม่นเฮือนเจ้าของเพิ่นว่าเพราะว่าบ้านหลังนั้นน่ะ เป็นบ้านไผ่หญ้าเป็นกระต๊อบไผ่หญ้าเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ หมู่นี่ก็ขึ้นไม่ตัดไม้ทั้งผู้ตอเนาะค่ะพอไม้นี่ก็ได้อุ้มแล่นย่างลงจากภูค่ะ มาไว้กระต๊อบ ไผ่หญ้าเนาะค่ะเพิ่นก็อยู่กับแล่นเพิ่นว่าแล่นนั่นก็เล่นอยู่เพิ่นว่าค่ะในความฝันแล่นก็เล่นอยู่ หมู่ลงมาเนาะค่ะลงมาจากภูเพิ่นว่าหมู่ก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่ฆ่าแล่นเพิ่นก็ว่าบ่ฆ่าเพิ่นสิเลี้ยงไว้เนาะค่ะในความฝัน ย้อนไปเนาะค่ะย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะพ่อไมล์นี่เพิ่นได้ไปจุด ธูปเนาะค่ะจุดธูปอยู่โพนปวกใหญ่ข้างบ้านเพิ่นค่ะจุดธูปขอเลขค่ะเพิ่นบอกว่า เพิ่นขอเลขเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าให้โชคให้ลาภเพิ่นฮอด2งวด3ตัวตรงๆนี่เพิ่นสิมาปลุกกระท่อมเนาะค่ะมุงกระท่อม ให้กับจอมปลวกเพิ่นว่าสิบ่ให้ถูกฝนเพิ่นว่าค่ะสิเฮ็ดฮ่มเฮ็ดเงาให้เพิ่นว่าค่ะเพิ่น ขอแนวนั้นเนาะค่ะ แล้วพ่อไมล์เพิ่นก็ได้เลขเนาะค่ะเลขที่เพิ่นจุดขอจากโพนปวกเนาะค่ะเลขตัวนั้นก็คือ876 876เนาะค่ะที่เพิ่นได้มาค่ะเป็นเลข3ตัวค่ะเป็นเลขธูปจากโพนปวกค่ะและ3มื้อต่อมาพ่อไมล์เพิ่นก็มาฝันเนาะค่ะฝันว่าเพิ่นแบกแล่นลงมาตะภูเนาะค่ะเอามาเลี้ยงไว้เพิ่นว่าค่ะบ่แน่ค่ะท่านผู้ชมเลขพ่อไมล์อาจสิเข้าแล้วก็ได้เนาะค่ะที่ เพิ่นจุดธูปขอจากโพนปวกอาจสิเข้าก็ได้3ตัวตรงๆค่ะ แล้วพ่อไมล์นี่เพิ่นก็ได้เลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นเลข3ตัวค่ะ876 876เป็นเลขธูปจากโพนปวกค่ะตัดเลนค่ะ86 86เนาะค่ะตัดเลนออกมา87 76ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดเอาเด้อค่ะ45 45นี่เป็นเลขตีจากฝันค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเพิ่นว่าแล่นนี่เป็น4เพิ่นว่า5นี่ก็เป็นมือที่อุ่มลงมาเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็น45บวกกับหลานหน่อยบอกนำเพิ่นว่าค่ะหลานหน่อยนี่บอกเลข พ่อไมล์เนาะค่ะ 2-3 มื้อที่ผ่านมาเพิ่นว่าค่ะหลานหน่อยบอกว่า45 45ตา45 45ตา หลานหน่อยบอกเพิ่นว่าค่ะส่วน57 57นี่เป็นอายุของพ่อไมล์เนาะค่ะพ่อไมล์นี่อายุ57ปีเพราะว่าพ่อไมล์นี่ ได้อุ้มแล่นเนาะค่ะอุ้มแล่นลงมาก็บ่แน่ค่ะอาจสิมาอายุก็ได้เนาะค่ะส่วน159 159อยู่ข้างล่างสุดเนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่ค่ะบ้านเลขที่ของพ่อไมล์ก็ติดไว้เนาะค่ะกันไว้เพราะว่า เลขธูปเนาะค่ะที่เพิ่นจุด อยู่ข้างเฮือนเพิ่นเป็นโพนปวกใหญ่นี่ ก็อยู่ข้างเฮือนเนาะค่ะแล้วก็ฝัน ว่าได้แบกแล่นลงมาจากภูเนาะค่ะมาไว้เฮือนแต่บ่แม่นเฮือนเจ้าของเพิ่นว่าในความฝันก็ติดบ้านเลขที่ไว้นำแน่ค่ะกันไว้เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไมล์ค่ะที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อไมล์เบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่1เมษายน 2567 นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนะคะตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ที่สาวนิ้งได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟัง วิเคราะห์พิจารณาเอามากตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ แต่ที่สำคัญตัดกับหมุนค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ